สวัสดีเพื่อนนะฮะลืมสีมงคลครับในช่วงวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็นะฮะ ลืมนะครับลืมง่ายๆเลยนะฮะไม่มีอะไรที่ แก้ตัวครับก็ลืมนะฮะลืมประจำนะฮะแต่ว่าช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยลืมโอเคนะอ่าก็เพิ่งเข้ามาอ่านต้องขอโทษนะครับเพราะว่านี่ก็สามทุ่มนะฮะประมาณสามทุ่มเศษหรือประมาณนี้ไม่แน่ใจนะครับ ลงไปเมื่อทุ่มนึงนะครับคลิปดวงรายวันนะฮะก็เพิ่งมาได้อ่านสักครู่ก็เลยรีบนะครับตะลีตะเหลือกตะลนตะลานนะฮะ รีบอัดนะครับจะได้ ได้ฟังได้ใช้กันนะครับเริ่มครับแต่ก่อนอื่นนะฮะต้องบอกก่อนว่าใครที่ดูเรื่องตัวเลขกันแล้วนะครับเพราะว่าผมลงเลขกับสีนะฮะแต่ว่าสีเนี่ยไม่ได้ลงนะครับแต่เลขได้ลงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่จำไม่ได้ผมจะทวนให้นะครับเลขแล้วก็สีในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เลขแรกฮะคือเลขหกนะฮะเลขต่อมาคือเลขแปดนะครับเลขต่อมาเลขสามนะฮะแล้วสุดท้ายคือเลขเก้านะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงๆคือเลขหนึ่งนะฮะแล้วก็สีนะครับที่ถูกโฉลกนะฮะที่ใช้ได้ดีแล้วก็ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะครับสีแรกครับที่โอเคนะฮะคือสีเขียวนะครับ สีต่อมาคือสีม่วงนะฮะเขียวม่วงนะครับแล้วสีต่อมาคือสีน้ำเงินนะครับและสีสุดท้ายนะครับคือสีส้มนะครับแล้วก็สีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับคือสีขาวนะครับสีเดียวนะฮะขาวนะไม่แดงนะครับแดงใช้ได้นะเพราะฉะนั้นใครที่แบบมีอะไรที่อยากจะใช้แต่ว่าต้องบอกว่าบางคนเขาเป็นชุดยูนิฟอร์มนะครับในการทำงานในบริษัทหรือว่าในโรงงานนะฮะคุณก็ใช้สี ยูนิฟอร์มไปนะไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ มีบางคนครับกล้าเปลี่ยนนะฮะแล้วก็โดนหักโดนหักอะไรนะหักตังค์หรือหักคะแนนสักอย่างนะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าไป เปลี่ยนกฎเขานะครับก็ไว้ตามกฎเขานะฮะถือว่าคุณอาจจะใช้อะไรดีที่เป็นสีมงคลนะครับ แนมหรือว่าแซมตัวนะครับเป็น นาฬิกากันนะครับบางคนก็เป็น แล้วแต่นะเออแล้วแต่นะครับอะไรที่มันเป็นสีมงคลนะฮะแล้วก็เลี่ยงสีที่เป็นมงคลนะครับ อะไรที่บางคนเขาใช้เป็น underwear นะเออก็ไม่ใช่ขาวก็มีนะอะไรเงี้ยนะคือแล้วแต่ว่าสไตล์เราเอาไปประยุกต์นะฮะของเรายังไงนะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องเลือกซ้ายหรือขวานะครับวันนี้เลือกซ้ายนะครับวันนี้นะมือซ้ายนะฮะเลือกซ้ายหรือว่าฝั่งซ้ายนะครับเลือกซ้ายดีกว่าขวาถ้าจำเป็นต้อง เลือกนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะนะครับแต่ผมบอกนิดนึงนะฮะว่าวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับ เออเนี่ยมันมีฤกษ์นะครับมันมีฤกษ์ฤกษ์เขาเรียกว่าไม่ใช่ฤกษ์ที่เขาเรียกว่าเป็นดวงเขาเรียกจันทร์คุรุสุริยาดวงตุ๊กตาล้มลุกนะครับซึ่งมันเป็นการที่ใครที่ใช้นะครับในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะฮะดาวจันทร์เขาอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าราศีกรกฎครับเป็นเกษตราธิบดีดาวพฤหัสนะครับโคจรอยู่ตำแหน่งเรียกว่าเรือนภพนะอยู่ในราศีเมษนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่และดาวอาทิตย์ก็โคจรนะครับเป็นมหาจักรอยู่ในราศีกรกฎนะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์และดาวพฤหัสสามดวงนะฮะเมื่อไหร่ที่ดาวสามดวงนะครับอยู่ในราศีแกนธาตุอย่างตอนนี้นะครับประมาณ สิบแปด สิบเก้านะถ้าผมผมจำไม่ผิดนะฮะมันเป็นได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาใครที่ใช้นะครับ ในการ เลิกต่างๆนะครับในช่วงนั้นนะครับเป็นวันที่ตุ๊กตาล้มลุกนะฮะถ้าล้มนะครับมันจะกลับมาดีดแรงนะครับหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามหรือว่าใช้บางคนก็จะเป็นเลิกกันออกลูกนะครับหรือว่าคลอดบุตรนะผมออกลูกหรือคลอดบุตรนะฮะก็เด็กนะครับของวันนั้นก็จะเด่นนะครับชีวิตเวลารุ่งมันจะรุ่งแรงมากแต่เวลาร่วงมันก็ดิ่งลงกันนะฮะแต่มันเป็นต้นล้มลุกเลยครับเดี๋ยวมันจะดีดกลับมาแรงกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครใช้เลือกวันที่สิบแปด สิบเก้าก็ระมัดระวังหน่อยนะครับในการทำกิจกรรมกิจการนะฮะถ้าทำกิจการนี่พอดวงช่วงที่แบบโอ้โหเงินขึ้นก็ขึ้นเต็มที่เลยนะแต่พอเจอวิกฤตนะฮะมันก็ดิ่งวูบเลยครับทำให้คุณแบบโอ้โหแทบจะประสาทเสียนะฮะแต่วิกฤตมันก็อยู่ได้ไม่นานนะครับมันก็กลับมาดีดเด้งกลับขึ้นมาอีกนะฮะเขาเรียกว่าถ้าวางฤกษ์นะฮะเวลาดีๆเนี่ยมันก็จะได้เกณฑ์ก็เรียกจันทร์คลุสุริยานะครับประมาณนี้นะฮะเล่าให้ฟังนะครับ เผื่อใคร จะคลอดบุตรนะฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆถามนะครับว่าสัปดาห์นี้มีฤกษ์ในการคลอดบุตรหรือเปล่านะฮะก็อยากใช้แรงๆแต่จริงๆมันต้องดูฤกษ์อะไรอีกละเอียดยิบย่อยนะฮะแต่ผมก็เล่าให้ฟังนะครับถ้าคุณไปเลือกดูแล้วก็โอเคก็ดูไปนะฮะถ้าไปดูหรือไปหามาแล้วนะครับแต่เล่าให้ฟังครับใครที่ใช้ วันที่สิบแปด สิบเก้าในกิจกรรมอะไรก็หลายนะฮะทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเป็นวันที่ดิ่งก็ดิ่งสุดแต่พอดีดขึ้นดีดขึ้นแรงมากนะครับแล้วก็ดีดขึ้นแรงกว่าเดิมด้วยนะฮะแล้วพอถึงจุดนึงมันก็ดิ่งลงมาอีกนะฮะแล้วมันก็เด็กเห็นตุ๊กตาลุกไหมมันเด้งขึ้นเด้งลงไงครับดวงมันหวือหวานะฮะ โอเคนะเดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับก็เล่าให้ฟังนะฮะก็ ประมาณนี้นะใครที่ใช้เรื่องของฤกษ์และสีแล้วก็ ทิศซ้ายขวานะครับก็ตามสูตรครับ ไปแล้วนะฮะ นี่ผมกำลังนึกคุยไปเรื่อยๆเนี่ยผมกำลังนึกว่าผมจะลืมพูดอะไรหรือเปล่าแล้วก็ผมตั้งใจจะพูดอะไรหรือเปล่านะฮะแต่คุย ค่าเวลาไปก็ยังนึกไม่ออกนะครับช่วงนี้ดวงหลงลืมหลุดมาอีกแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะมีอีกนะฮะหลุดหลงลืมกระจุกกระจิกเล็กน้อยครับเพราะว่าดาวประจำตัวแล้วก็ดาวของดวงเมืองนะฮะแถมดาวเสาร์โคจรวิปริตนะครับช่วงนี้ผมจะเริ่มเริ่มหลุดหลงลืมเล็กน้อยนะครับแต่ดวงไม่ไม่ลืมนะฮะแต่ว่าไอ้ลืมเนี้ยไม่วันกับสีอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างนะครับจากนี้ไปนะก็เตรียมรับมือหน่อยนะฮะรับมือว่าเออทำไมวันนี้ไม่มีลืมเลขแล้วลืมสีแล้วนะฮะแต่ผมก็จะกลับมา คุยหรือว่ากลับมาทำคลิปนะฮะจะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งถ้าผมได้กลับมาอ่านในคอมเมนต์นะฮะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่า วันนี้ลืมอ่าแล้วจะมี เลขหรือสี หรือเปล่าก็จะกลับมาทำนะครับโอเคฮะ อ่า ลีตาลาตีสวัสดิ์ลาตีสวัสดิ์ครับไปแล้วฮะโชคดีนะพรุ่งนี้ใครที่ทำงานก็ให้เจอเรื่องดีๆครับ สัปดาห์นี้ไม่ธรรมดามากๆเลยดวงเมือง แรงมากนะครับ สวัสดีครับ